ค่ายกักกันมรณะ เมื่อผู้อพยพชาวยิวถูกขนส่งมาถึงค่ายกักกันหรือค่ายมรณะ ขั้นตอนแรกที่พวกเขาจะต้องเผชิญคือ การแยกและคัดกรองโดยเจ้าหน้าที่นาซี ซึ่งเรียกกันว่า selection จากนั้นทำการคัดแยกซึ่งมีเป้าหมายเพื่อกำหนดชะตากรรมของแต่ละคนที่ก้าวสู่ค่ายมรณะเหล่านี้ เจ้าหน้าที่นาซีจะประเมินสภาพร่างกายและสุขภาพของผู้ต้องขังอย่างรวดเร็ว โดยดูจากความแข็งแรง อายุ เพศ และสถานะทางสุขภาพ ผู้ที่ยังมีร่างกายแข็งแรง และสามารถทำงานได้ จะถูกแยกออกไปยังโซนแรงงาน เพื่อบังคับให้ใช้แรงงานในค่ายและโรงงานของนาซี ส่วนผู้ที่อ่อนแอ เช่น เด็กเล็ก คนชรา ผู้พิการ หรือผู้ที่เจ็บป่วย จะถูกส่งไปยังอีกโซนหนึ่ง ที่หมายถึงความตายในทันที โดยส่วนใหญ่จะถูกส่งเข้าห้องแก๊สเพื่อสังหารหมู่ วิธีการสังหารหมู่ในค่ายมรณะ หลังจากการคัดกรอง ผู้ที่ถูกพิจารณาว่าไร้ประโยชน์ต่อแรงงาน เช่น เด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์ คนชรา หรือผู้เจ็บป่วย จะถูกแยกออกมาโดยไม่รู้ชะตากรรมของตนเอง พวกเขาถูกสั่งให้ถอดเสื้อผ้า ทิ้งสัมภาระ และเดินเข้าสู่ห้องอาบน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งภายนอกดูเหมือนเป็นห้องสุขาภิบาลธรรมดา มีฝักบัวปลอมที่ติดอยู่เต็มเพดาน เพื่อหลอกลวงให้เหยื่อเชื่อว่ากำลังจะได้ทำความสะอาดหลังการเดินทางอันยาวนาน แต่ที่จริงแล้ว สถานที่แห่งนั้นคือห้องแก๊ส จุดสิ้นสุดชีวิตของหลายล้านชีวิต เมื่อประตูปิด เจ้าหน้าที่นาซีที่อยู่ด้านบน จะเริ่มปล่อยแก๊สไซกอนบีเป็นเม็ดสารเคมีสังเคราะห์ลงผ่านช่องอากาศที่ฝังอยู่บนหลังคา หรือผนังด้านข้างไซกอนบีจะระเหยกลายเป็นแก๊สไซยาไนด์ที่เข้าสู่ปอดของเหยื่อภายในไม่กี่นาที ผู้คนในห้องแก๊สจะแสดงอาการสำลัก หายใจไม่ออก ดิ้นรน และกอดกันแน่นเพื่อเอาตัวรอดในเวลาเพียง 10-20 นาที ทุกอย่างจะเงียบสนิท